ป่าเนาะ<ฮ><ฮ>ป่าตรงไงหรือไรอ่ะตอนนี้ป่านะป่าเน้นนะป่าเน้นน่าจะเป็นป่าน้ำอู่ตัวใหญ่ไนะเพื่ผักตามฤดูกาลนะเพื่อผักจ้าธรรมชาตินะนี่ก็นอ ักระปีนะมักเผ็ดมักเผ็ดดิบไปดีอันนี้กระป่าแนะเนี่ยป่าโชคตัวบางไงนะใหม่ๆเลย เนแ่ียน่นาะบรรยากาศไม่นี่งามเลยนะลังจาทีว่าฝนตกฝนตกเอ่อซอกทราบมือนี่ก็จะมีมอกปกคขุมเราต่อนนเม้ มันคณาบอดเนาะขวดบัวคณาบอดขับรถสามสี่ลูกเจ้าเยอะโอ้นี่มีนกเลยนะเนี่ยมีนกนะพืชนะโตถ้าได้เอ็นห้าสิบนกมีปูอันนี้ปูเนาะ นะตัวมีนกนะตัวหนึ่งห้าสิบ้แม่บานๆนะผ <c oughs> ักบงองโข้นี่แหละนี่แหละ น้าบ่อนนะน้าบ่อน,น,อนเซลอะไรเงี้ยน,น,นนะหน,น,น,นอไม้เนาะตรงนี้นอไม้นะมีลายนอไม้ไเคาจีก็มีเคาจีปาเต้นนะมาคาจี อยู่ที่ตลาดนี่ก็มีนะจีปาเต้มะกรูดอันนี้หน่อยเนะี่ยนิดเนดะีผักนองคืชผักไหมอันนี้ผักพูดงอ มาเด,ดิมาดามาเเผ็ดผักอะไมีไล่นะขนมาเลาะก,ก็ไล่นะขนว่าเปลี่ยนวันเศร้าเนะาะไล่ไลขนกะว่างอนนีมักแต่ง tèn hòn Khải ô, sau là quốc thì mơ được, à. văn, văn hết đồ làm Làm đi mặc của <laughs> ไอ้ยาสูบนะยาสูบยาเส้นมีหัวกาเทียมาหัวนึงเข้ามียาซูบ นอไม้มีลายนอไม้โอ้นี่ไข่แทนนะไข่แทนก็มีล่ายนะ่ะมักแตง่งมักแตงนะ่งมัแตงนะ่แตงน้อยแต่งอน

คือผัดผัดจากธรรมศาสตร์นอไม้นั่นนี่นอไม่นอไม้นี่ก็ค่ายดีเลยนะมีไร่แต่ก็ค่ายดีก็จะเป็นยาบนอไม้นะส่วนไร่คนทางเนื้อี่ก็มักกิงนอไม้กินอาหารธรรมชาติ์นอไม้มาใหม่ๆเลย โอ้มีมักนัดเดนะ้เนาะนี่มักนัดเริ่มบีเด้นะมักนัดนมีห้อมบัวไม่เลยมักเอ๋อนี่มักเอะนะ มีมม่ยอดมากหมักน้ำเนาะกำนะกับจะผ่านมาแต่เศร้าเนะ่อยชาบ้านเดี๋ยวเศร้าตอน,นนี้ก็กลับแล้วนะเริ่มกลับท้ายต้องขินหมดแล้วก็กลับเนาะที <c oughs> ่น,นี่มักแต่ อ่าน oh, ี่หน่อไม้ฝนตกแล้วมี่รายนั้นหน่อไม้นะ บางซ่งส้งสนตกหนักนะตกติดต่อกันไล่มือสาวบ้านกันน่าจะไม่มีเวลาไปซ้อโยห้ากินนะหรือว่าซ้อห้างกันเกล่นมาลงค่าโยชีตลาดน,นี่นะอีกจากน้อยนี่น่าจะมีเห็ดนะเห็ดปลานี้น่าจะออง นี่ขายเ ა მ ე น რ თ ა მ ა ซ ე ლ ა ჯ ჊ რ ซ ნ ი นៀ ა ห ე � ა ლ ს ง เสื่อให้มันทอด ยาก,ก็ดมันสาวๆานะจะเห็นมีค่ายไล่ยางอย่างนอกจากคือผัก ยังเนีงงย่ยยำเนี่ยนะเอนวายำสีนะอ้อยุคีก็มีนะจะขายอาหารกันกิน ข้านอกข้านมก็มีใช่ขับพุนขอบพุนข่าแรงฝืนน้องเขี้ยวนาะมีละลร่คนนกป่าผากินานกเกนะ วานตอนเช้าๆก็น่านจะบวันเนาะหั่นแตงอะาหั่นเสาเนะาะหาลูกหารล้านมากินอย่างนี้นะก็ะได้บรรยากาศนึ่งเนาะเพราะทุกอาทิตย์หนึ่งจะมีมือหนึ่งเนะาะทุกทุกวันเสารนะ์นั่นเนาะมันจะมาเปิดแบบนี้นะน,นี่ครับขอบคุณน <c oughs> ีหลายหายห้างเลยนะ ສ m ຫຼະມານັ່ງກິນຫ a ດยົ້ມບັນຍາກາດຢนึง ป,ง,นะป,ปงี่ยนนีนเปลี่ยไอ้ปิ้งพกินสุกนะมเให,ใหม่นี้เลย สิน้นสดเลยสิ้นสิ้นมูอสิ้นขวายส่วนล่อยู่ทางเนื้อนี่มัาจะมากกินสิ้นขวายะล่กว่าสิ้นหัวว่าดีวมาค่า,า,ออายดีนะเกียงเลย <laughs> มาซาที่ว่าหมดน,นี่จะมีอาหาร หาดความกิดสุขนะแบบบานๆมีไล่ยาไล่เนี่ยมีลาบอลาบแกงนะมีปีงมีอะไรไลายางาาาานะสุดไลายลาบนะเห็นมันเห็ดลาบซีดวควายเนาะมันจะใส่ใส่มะเขือเนาะเห็น ซื้อไปกินแซ่บเลยนะก็เปลี่ยนอีกรสชาดินึงเนาะลับป่าเลยเซลอ่ะอยู่ไล่เนาะโอ้มันี่มีรับเผานะมีรับเผาซาโมรับสิน้นฝอยแซ่บเลยมีหมกมีหมกม,มีออล่า อลาฟเนาะกระแนบทึ่งโซนปีฝ่าลายหมกนะเนี่ยมันก็เสียนะลายหมกอาหารบ่อบุ้มีอานเป็นอาลิตอาปีนั่งเรื่องปีฝ่านะอาหารแบบเหล่าๆอยู่ที่น้องเที่ยวเนี่ยนะเพื่อนโซล่าก็จะมีหมกเนาะมีหมกมีออลามี แกงนะแล้วก็อื่นๆอีกนะอันนี้ก็เป็นนำบ้านนะนำบ้านมีข้องวาดของข่าวนะนะมีลากหลยเลยนะนมขาา้าวปลาต้องเกรีบสุกปิงลยอันนี้ปิงนะมัน,นก็นำบ้าน ีขา,ปาขมปาดขนมล็อตสองนะเ,นเะนะพื่อนราคะค่ายปลแพงเนาะยกพีนะต้องเล่งห้าพันสิบพันมีล้านนะลาป่าล้าป่ามีนองอันนี้ยังไข่ป่าเนาะไข่ในทองอเ ลายลายยายนี่คือน่อปาดก็ทุกๆวันเศร้าตอนเศร้านะต้องการเริ่มเปิดประมาณประมาณหกโมงประมาณนียนะ เฉพาะบาลก็โมกีโมกนะตลาดนี้เดตะลาดน,นัดตะลาดส่วข่าวอย่ามันเข้ด้อจุดนึงบนตรนีเพื่อน่ะ นาเกจจอบาบานนี่นะตลาดเสาร์วันเสานะร์เนาะเหลือจะเป็นตลาดนัดวันเสารนะ์เนาะอยู่ที่บ้านนองเขี้ยวเมืองหงอยแนคะรงล่องพระบางก็จะมีตลาดนี้ทุกๆมือทุกๆวันเสาร์เลยนะมันก็จะเปิด ตัางแต่เซาเนาะไปเห็นมีหั่กันกินเนาะลากไล่เลย,ยูีทีตลาดนกัน